สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้หมูนางไทยไม่บรรพสังกัดใจวะ คือเก่าครับพี่น้องครับอยู่ทั้งรถเป็นยังจังอยู่ทั้งรถเลยสิ ข้างล่างมัน จืน
มันจืดพี่น้องฝน
ฝนตกมาวัง บ่ายได้ละเท่า ฝนตกคำทง เอาปัดไปไปแล้วพี่น้องบ่มีแล้วล่ะบัดที่นี่ห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ได้ห้ามคน อยู่น้ำกันกับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับตกเรียบร้อยแล้วก็คงจะไม่มา เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องมากันหลายๆบัดที่นี้
เศร้าแล้ว
มาเบิง มาชมผลงานการแสดงซึ่ง เฮาบ่เคยเข้ามาทางนี้จักเที่ยเด้ คันสิเว้าเนาะ แต่มันมากก็สิมันแต่สมัยดึกดำบรรพ์พุ่นล่ะ แต่ว่าหลังๆมานี่ ระยะระยะไม่กี่ปีมานี่เฮาก็มาพี่น้อง มายามพี่น้องส่วนทางบ้าน วังม่วงตำบลหนองพลงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์เส้นออกมาจาก บ้านเป้า บ้านเป้าเกษตรสมบูรณ์พี่น้องครับ มานี่ก็บ่จักกี่กิโลดอกฮอดถึงเป็นที่เรียบร้อย และแล้วก็มาถึงเวลา กิน มื้อนี้ได้เมนูหยังมานี่
ต้ม
ต้มอึ่งนะครับหลังจากต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในคลิปที่แล้ว
อึ่ง
ในคลิปที่แล้วบัดที่นี่
ลงแล้วแต่ว่าทันแล้วดอกพี่น้อง
เออ ในคลิปที่แล้วก็เลย หอดเวลากินแบ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบ่งไปให้ลูกสาวพ่อเอกกับพ่อยิตะ พอดีเพิ่นมาได้ถือโอกาสใส่เลย เอาไป นะครับต้มอึ่งโอ้ยอึ่งเนาะ
เพิ่นมาอั่น เพิ่นย่างมาหาก็เลยเอาให้เพิ่นเอาเลย
ใหญ่ โตบักใหญ่ไข่อึ่งลึงประยุทธ์กับเมติ้งก็เลยแบ่งไว้ สามตัว แต่ว่าสามตัวเนี่ยก็จักสี่กิน ยังบ่บุ โอดแล้วพี่น้องโตอึ่งนี่อึ่งเนี่ย
กินยังบ่บุ
แต่แบ่งไปลูกสาวนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม
แตกไข่แตกหลุมเลยพี่น้อง กล้องอาจจะไกลจะน้อยหนึ่ง เนาะอ่ะแต่เวลามาละมีแก้วพร้อมแต่มื้อเช้านี่ละแก้วก็ได้ เนาะ เอา อิหยังก็ได้กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน ว่าได้ว่ามาจ้างมาอันอ้างมาเด่นพี่น้อง ให้พี่น้องได้น้ำลายแตกน้ำ
ขอบคุณ แม่ฮักลูกสาว
ขอบคุณ แม่ฮักลูกสาว
แม่
จากออสเตรเลีย
แม่ลำไพวะ
แม่ลำไผ่นะครับเจ๊ลำไผ่เจ้าภาพลักษณ์มือนี้ จัดการจัดงานหารายได้ ส่วนหนึ่งก็จะมอบเข้า โรงเรียนวังม่วงเนาะ
อืม
เพิ่นเราเพิ่นเรียนอยู่นี่เป็นแดนเซอร์เก่าพะนะพี่น้อง
คณะใดกัน
คณะชุมแพดาวสยามแต่กี่ดังก็ยังไงเนี่ย ชุมแพดาวสยาม หมอลำชุมแพ
แต่ว่าไข่มันสิบ่
เพื่อนพี่น้องไข่มันสิบ่สดบ่อนเนาะ
เพราะว่ามันเป็นคือไข่ช่องฟิต
อืม ดึงหนักมากแต่รับประกันว่า มีไข่เต็มทุกตัว อืม โอ้แซ่บ
พี่น้องอย่าถืออย่าซ่าเด้อ
ปาโต ผู้ใดต้มมันเอา อืม อืม โอ้โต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 
ก็จำแต่น้ำก็แซ่บอะพี่น้อง
อืม
บ่ต้องไปกินอื้อ
เพราะว่าสดบ่ได้
บ่แม่นจำน้ำก็แซ่บแล้ว
สดสดมันจะเป็นทั้งนวดลึก
ก็ได้คือเก่า
อืม ว่าผู้ใดเห็น หมดแล้ว
พูดแล้วพูดแล้วพูดหยังอ่ะ
ผมสุรกับน้ำปลาแดง แต่ว่าพอสมพอดีเนาะสมอำลำพอดี
อืมเนี่ยสมโพธิ
คันมันใส่อีกมันเนียนลงทง
สมโพธิมันสิเปลี่ยนรสเลยเดะ
หนังอึง อยากให้พี่น้องเห็นไกลๆตัวอึ่งหนังอึ่งเนี่ย แต่ว่าหยับมาบ่ได้กล้องมันอยู่ไกลพูดปูน เรียกกันสดมือกันยังไม่เกิดพี่น้อง กล้องอยู่ไกลจังหน่อย
เมียบ้านนี่ไปหาซื้ออึ่งไปสู่ยายกับ เด็กน้อยกินอยู่ ต้มบูก็มักคือกัน กินแต่ไข่เลย
จงหัวลอยน้ำเอาลองแรงไป
กินแต่ไข่จงแต่หัวไว้พอ
อืม ลอยน้ำมันก็บอกกันบอกกับมาอะไรกินหัวบัด ใครกับขาหลังกินเมด เนี่ยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อเถ่าเด้อ
รถไง
พี่น้องเบิ่ง ว่าจะตัดสมตาหวานใส่คือจัง ข้าเจ้าเจี
โอ้
เบิ่งได้พี่น้องใคร อันนี้แค่ หนึ่งในสี่
กินแต่เท้าเอ้ยกินแต่หัวมันก็ได้ดอกที่ว่าติ
ให้ถ้าเรานั่งร่วมกันกินไปกินมา กันลงนี่ ต้องให้เห็นหยัง
จงแต่หัวไว้
เขียนว่าคนหนึ่งกินไข่เหมือนให้กันลงนี่เนี่ย จำจะนำกระแทบพี่ จำจะนำ
น้ำก็แซ่บ อีดีพี่น้อง กินจำแต่น้ำก็ได้ดอก ตอนนี้พอหยุดกิน
มาด่า
อืม เนี่ยคนเฮาเนาะ
อืม เอาสันเถาข้าหลังก็จะหัวดอก นี่หัวอึ้งปะนะ อู้ตับ
บีระวังบีได้ไงบี บีมันขมอยู่ดิ
มีอึ้ง
อืม
อืม มันปูอึ่งตัวน่ะ งาอึ่งตัวน่ะ
ปูอึ่งหญ้าอึ่งอ่ะ
เขาไปกินใส่เกลือเขาจะต้มเขาขาบไปมันสิเปียอยู่อีกนะ
นี่แต่ยังเห็นในคลิปด้วย
ที่ ก็เคยเคยกิน ผู้ใดเลยมาหาเห็ดจิบ
ของเห็นอยู่ในคลิปเห็นเขาเฮ็ดคลิปกินนี่น้อง
มาจากของได้กินเสยติ
นี่ว่ากับของได้กินเจ๊กับของไปเบิ่งในคลิป เบิ่งให้เขาเห็นเขาเฮ็ดคลิปกิน อืมถึงว่าว่าของกินได้อยู่ โอ้แต่ว่าช่วงนั้นพญยุทธซื้อนั่นโอ้ยกินคักอยู่เนาะ
กินกุ้มได้สิบปีพุ่น
แต่ว่าเฮากินคาบสองคาบเนาะ ซื้ออยู่เฮียนแล้วก็ต้มกินแล้วก็ต้มไปกินอยู่
เอามันก็แซ่บแบบครับเหนียว
งานอีก เออแม่นแล้ว
มันน้ำแกงพอดีพอดี บ่เค็มบ่หวานบ่จางเนาะ
อืมนัวแซ่บ
นัวพอดี สดน้ำก็ได้จ้ำน้ำก็ได้พี่น้อง มันสิออกรสชาติไปทางออมหมดไหม
แม่จริงสิเลิกกับพ่อยุทธ
ไปทำอาหาร
ไปเฮ็ดอาหารขาย
แต่ว่าที่นี้ ผู้ชื่อให้ว่า ไข่อีกแล้วพี่น้องไข่อีกแล้ว
แต่สิมีผู้ซื้อบ่เท่านั้นล่ะ
เอาเถอะ โอ้ยไข่เต็มเลยวางลงไปยังอยู่บ่เนี่ย
ไข่ใหญ่
ไปกินหัวก็ได้ดอก แต่หนังก็จนหยาบเนาะ
อึ่งฟีดมันสิเป็นแบบนี้เนาะไข่ก็ได้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
หมดแล้วหมดแล้ว ต้มอึ่งไข่ เกี่ยวอ้างพี่น้องอยู่แต่ว่ามันกล้องลูกไก่ อ๋อครับ
อิหยัง
ไข่
ก็บ่กินโลด กินหลายๆมันสิเมา อร่อยเด้อ
อืม อืม ไปคำเดียว
<laughs> พี่น้อง
จงหน้าไปแต่จำรอบดึกพี่น้องเอาคลิปนี้ไปซ้ำอีกสักก่อน พอกันไหม
<laughs> จงน่ะไม่ได้จำรอบดึกนะนะ
คลิปหน้าคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง